รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปกันที่จังหวัดลพบุรีนะครับเทศบาลป่าตาลจับมือราชภัฏจัดมหกรรมตลาดวัฒนธรรมลาวเวียง เทศบาลป่าตาลจับมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ขับเคลื่อนทุนทางวัฒนธรรมลาวเวียงและตลาดวัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาลอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี วันที่ 14 ตุลาคม 2568 เวลา 10:30 น.ที่อาคารรัตนเทพสตรีชั้นที่ 2 มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU การขับเคลื่อนทุนทางวัฒนธรรมลาวเวียง และตลาดวัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาล โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์อรุณีเจริญทรัพย์ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนากล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ด้วยมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีได้ขับเคลื่อนการสร้างนวัตกรรมและมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาของชุมชนท้องถิ่นทั้ง 4 ด้านได้แก่เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและการศึกษาซึ่งในปีงบประมาณ 2568 มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีได้รับการสนับสนุนทุนทางการวิจัยจากหน่วยบริการและบริหาร การจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่บพท.สำนักงานสภานโยบายอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ สอวช.ตามชื่อโครงการการสร้างมูลค่าจากฐาน ทุนทรัพยากรทางวัฒนธรรมลาวเวียงผ่านการสร้างเทศบาลวัฒนธรรมและตลาดวัฒนธรรมเพื่อยกระดับเศรษฐกิจชุมชนและสำนึกท้องถิ่นโดยการมีส่วนร่วมของประชาชนวัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาลอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีประจำปีงบประมาณ 2568 ซึ่งโครงการวิจัยในการพัฒนานวัตกรรมชุมชนผู้ประกอบการชุมชนผ่านเครือข่ายมหาวิทยาลัยและภาคประชาชนประชาสังคมในพื้นที่เพื่อให้มีศักยภาพในการแข่งขันสามารถพึ่งพาตนเองได้และกระจายรายได้สู่ชุมชนท้องถิ่นทั้งนี้การดำเนินโครงการดังกล่าวจะสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์จำเป็นต้องขับเคลื่อนพัฒนาไปพร้อมๆกับการส่งเสริมสนับสนุนและความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมและชุมชนท้องถิ่นโดยมีนายสมมาตรมั่งคั่งนายกเทศมนตรีตำบลป่าตาลนางพัชรมน ธรทันพล ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์และเฝ้าระวัง ผู้แทนวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี
ธรรมลาวเวียง
นางสาวขวัญจิลาคะนมะ
ผ่านสร้างเทศกาลวัฒนธรรมและตลาด
รองผู้อำนวยการโรงเรียน
ประเด็นตัวที่3มีภาคีเครือข่ายในพื้นที่โดยเฉพาะ
พลร่ม อนุสรณ์มิตรภาพที่ 50 ผู้แทนผู้อำนวยการ
เราผ่านกิจกรรมในการจัดตลาดเรามีเทศกาลเพียงเทศกาลเดียวคือ 1ครั้งนะคะ
คณาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และสมาชิกศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาล
เราก็ได้พูดคุยกับท่านผอ. นะคะขอความอนุเคราะห์ว่าเราขอพื้นที่ตรงหัวมุมตรงนี้ได้ไหม
พร้อมร่วมประชุมเพื่อบันทึกข้อตกลงเพื่อทบทวนการฟื้นฟู คุณค่าทางคุณวัฒนธรรมนำไปสู่การสร้างคุณค่า
ผู้ใหญ่ยอดไปผู้ใหญ่ยอดมา
ค้า
จากคุณค่าของถิ่นทางวัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาล
ขายดิบขายดีเนาะสมัยเนาะ เราก็ นะคะ
มาทางนี้
ได้ช่วยใน
สร้างเทศกาลวัฒนธรรมและตลาด
ที่นำมา
ชุมชน
วัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาลสู่การยกระดับ
นะคะแล้วก็ให้ชุมชนมีความสุข ฉะนั้นตัว
เศรษฐกิจชุมชนและสำนึกท้องถิ่น เพื่อศึกษาผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคม
ค่ะก็ ก่อนอื่นเนาะก็ขอขอบคุณพี่สมัยก่อนละกัน
ด้วยฐานคุณวัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาล
เจ้าของงานยังไม่มาเลยพี่สมัยมาตั้งแต่ 7 โมงเช้า
การจัดตลาดวัฒนธรรมพร้อมอาจารย์บันทึกข้อตกลงในครั้งนี้
นะคะตื่นเต้นกว่าเราอีก
ของตลาดวัฒนธรรมพื้นบ้านโดยได้ใช้สถานที่ด้านหน้าอาคารสุรสัจจะ
ผู้ใหญ่ยอดไปผู้ใหญ่ยอดมา
ของโรงเรียนพลร่มอนุสรณ์มิตรภาพ
นะคะ
มาทางนี้
ที่ 50 เป็นสถาน
ได้ช่วยใน
ที่นำมา
ที่จัดงาน
ค้า
โดยในครั้งนี้
ขายดิบขายดีเนาะสมัยเนาะ
จะยกระดับการท่องเที่ยวของจังหวัด
เราก็
เป็นไงบ้าง
ลพบุรีในช่วงปลายฝนต้นหนาวหรือช่วงปลายปีนี้
ค่ะก็ ก่อนอื่นเนาะก็ขอขอบคุณ
โดยจะเริ่ม ตลาด
พี่สมัยก่อนละกัน
ระหว่างวันที่ 19 ตุลาคม 2568 นี้
เจ้าของงานยังไม่มาเลยพี่สมัย